ผลหวยฮานอยปกติประจำงวดวันที่12พฤษภาคมก่อนอื่นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยทุกวันนะครับผลหวยฮานอยปกติประจำงวดวันที่12พฤษภาคมเลข5ตัวตรงออก49650 49650เลข3ตัวบนออก650 650เลข2ตัวบนออก50 50เลข2ตัวล่างออก79 79ฟังอีกครั้งนะครับผลหวยฮานอยปกติประจำงวดวันที่12พฤษภาคมเลข3ตัวบนออก650เลข2ตัวบนออก50 50เลข2ตัวล่างออก79 79ครับ